เค วันนี้มาด้วยทุน สองหมื่น บาทนะครับ ขอเอากำไรสัก หนึ่งหมื่นก็พอ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นก็พอนะครับนะ ไม่เอาเยอะนะครับ โอเค มานี้ดูจากลักษณะเขาไพ่น่าจะกลายเป็นที่สอง ตัดหนึ่งนะครับนะขออนุญาตปรับวงเงินด้วยเลย limit สูงเกินไปนะครับ
สิ้นสุดการเดิมพัน
โอเค เปิดนี้ไปที่ banker นะครับ สามพัน บาทนะครับ มันยังไง เรายังไง โอ้โห เราก็จั่วแม่นเกิน โอเค มันบอกแล้ว หนึ่ง สอง สาม เข้าได้หมด โอเค หนึ่ง สอง สาม เข้าได้หมด หนึ่ง สอง สามเข้าได้หมดนะครับ
Player สิบแต้ม
หนึ่ง สอง สาม เข้าได้หมดนะ
Banker ชนะค่ะ
ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้
กรุณาวางเดิมพัน
ผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่หน้าจอให้นะครับ ก็แอดกันเข้ามาได้นะครับ แอดกันเข้ามาได้ แอดกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่ในกลุ่มผมมีกิจกรรมแจกคนในกลุ่มตลอดนะครับนะ วันไหนลบผมก็ยังแจกเพื่อเป็นทุนให้กับ
สิ้นสุดการเดิมพัน
คนในกลุ่ม นะครับนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream นะครับนะ ยังไม่ได้ stream ในแฟนเพจเลย โอเค มันยังไง โอเค มันเจ็ด เรายังไง เรายังไงโอเค
Banker สองแต้ม
เราโดนนะครับนะ ไม่เป็นไร
Player เจ็ดแต้ม
มันก็มีถูกบ้าง
Player ชนะค่ะ
ถูกบ้าง ผิดบ้างนะครับ มันถึงเรียกว่าการพนัน ถ้า ถ้าผมรู้ทุกตานะครับ ผมก็คงรวยแล้วแหละผมคงแทงถูกหมดแล้วแหละนะครับนะ
กรุณาวางเดิมพัน
ก็ค่อยๆเดินเงินเราไปนะครับ ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับเดินเงินนะครับนะ โอเค นะครับ ผมก็ไปเห็นใน YouTube เยอะนะ ทุนหนึ่งร้อยบาทบวกเป็น สามหมื่น สี่หมื่น อย่างเงี้ย โอ้โหแม่งแทงแบบ
สิ้นสุดการเดิมพัน
แทงแบบหมดหน้าตักทุกตาไม่ผิดสักครั้งนะครับ โอ้โห เก่งมากนะ เก่งมาก เก่งมาก ถามว่าผม ผมทำได้ไหม ผมทำไม่ได้หรอกครับเนี่ย เปิดนี้ผมก็ยังโดนเลยเนี่ย เห็นไหม
Banker ศูนย์แต้ม
เปิดนี้ผมก็ยังโดนเลย
Player เก้าแต้ม
เห็นไหม เปิดนี้ผมก็ยังโดนเลย ให้ผมทำไปนั้นใช่ไหม
Player ชนะค่ะ
ผมทำไม่ได้นะครับ ผมบอกตามตรง ผมทำไม่ได้เนี่ย ถ้าเรามีทุนเยอะนะครับนะ เราขยับ ขยับไม้ขยับการเล่นแล้วก็เดินที่ไม้ทบเอานะครับ
กรุณาวางเดิมพัน
ไม้นี้ยังไงก็ต้องเป็นที่ banker นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ banker ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ไม้นี้ ไม้นี้ banker ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอติดเสมอไปด้วย เอ้ย ติดคู่ไปด้วยที่ข้างละห้าร้อยบาทนะครับนะ ติดเสมอไปด้วยอีกห้าร้อยบาทนะครับนะ เล่นแบบกระจายความเสี่ยงนะครับ ไม้นี้ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยง
สิ้นสุดการเดิมพัน
แต่ว่าผมมั่นใจนะครับนะว่า banker จะต้องมาที่ไม้นี้นะครับ player ไม่มาหรอก โอเค ได้คู่ไปแล้วครับ ห้าพัน ได้คู่ไปแล้วครับ คู่มาไปแล้วครับ ห้าพัน เรียบร้อยครับเก้าหลัง
Banker เก้าแต้ม
เป็นไงครับ
Player หกแต้ม
เป็นไงครับ
Banker ชนะค่ะ
ไม้ทุน สองหมื่น ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับนะ ลงคู่ไปห้าร้อยก็
กรุณาวางเดิมพัน
ได้ ห้าพันห้าร้อย นะครับนะ ได้ ห้าพันห้าร้อย โอเค เนี่ยครับนะการเล่นมันก็ต้องมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับนะมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราเดินเงินอ่ะเราจะเดินเงินแบบไหนเห็นไหมครับผมผิดมาสองสามไม้เห็นไหมแต่พอไม้เวลาเวลาไม้ที่ผมถูกผมทบนะครับนะไอเสียสองสามไม้
สิ้นสุดการเดิมพัน
ที่ผ่านมานะครับนะถ้าเราถูกหนึ่งไม้ก็คือได้ทุนกับกำไรคืนแน่นอนครับถ้าเล่นแบบเดินเงินทบนะ ถึงจะผิดผิดสามครั้งก็ตามนะครับนะ แต่ครั้งที่สี่
Banker หกแต้ม
ครั้งที่สี่เราไปเราถูก
Player ห้าแต้ม
เราก็ต้องได้ทุนกับกำไรคืนถูกไหมครับ
Banker ชนะค่ะ
เพราะว่าเราเดินเงินแบบทบนะครับเราเดินเงินแบบทบโอเค ดูจากลักษณะเขาไพ่จะเปลี่ยนครับอ่ะสังเกตได้ไม้แรกผมลงไป
กรุณาวางเดิมพัน
หนึ่งพันใช่ไหมอ่ะผมจะสอน ทบไปนะครับสองพันบาทนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าไม้นี้เราถูกนะครับเราก็จะได้ เราจะได้ทุน กับกำไรนะครับทุนคือยังไงก็ไม้แรกที่เราเสียไปนั่นแหละครับเราจะได้คืนในไม้นี้นะครับนะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
เข้าใจเนาะหลักการทบนะครับนะ โอเคอย่าบอกนะว่าออกคู่ไม่ไม่ใช่คู่ไม่ใช่คู่โอเคไม่ใช่คู่ก็สามเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยผมผิดมาสองไม้แล้วเห็นไหม
Banker ศูนย์แต้ม Player ศูนย์แต้ม
ผมผิดสองไม้รอบนี้จะต้องเป็นสี่พันนะครับ
Banker ชนะค่ะ
รอบนี้ผมจะเป็นสี่พัน ผมจะสอนเดินเงินไปด้วยเลยนะครับและถึงจะผิดกี่ไม้ก็ช่างครับแต่ถ้าไม้ไหนเราถูก
กรุณาวางเดิมพัน
เราจะได้ทุนกับกำไรคืนเลยนะครับอ่ะผมจะติดปลายไปที่สัก สี่พันห้าร้อย แล้วกันผมจะติดไปสัก สี่พันห้าร้อย อันนี้สำหรับคนทุนเยอะอย่างผมนะครับนะ ผมถึงแทงไม้หนักไม้ละพันได้แต่ถ้าทุกคนทุน หนึ่งพัน อย่างเงี้ยทุนห้าร้อยก็เดินไปครั้งละห้าสิบบาท
สิ้นสุดการเดิมพัน
ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับหลักการของการทบเงินนะครับนะ จะถูกไม้ไหนไม้นั้นก็คือกำไรของเราเลยนะครับถึงเราจะผิดมา สามสี่ ครั้งก็ตามแต่ถ้าเราถูกนะครับก็คือกำไรเลยอย่างเช่นไม้นี้ เรียบร้อยสองแต้มเห็นไหมครับถูก
Player สองแต้ม
ไอ้ที่เสียมาสอง
Player หนึ่งแต้ม
สามตาก่อนหน้านี้จะมาได้กำไรที่ไม้ที่เราถูกนะครับได้ทุนคืนพร้อมกับกำไรไปเลยนะครับเห็นไหมครับเอาทุนมา
Banker ชนะค่ะ
สองหมื่น นะครับนะตอนนี้ปิดยอดแล้วครับที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับหนึ่ง
กรุณาวางเดิมพัน
บวกมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอเคนะ